อ่าสวัสดีนะครับทุกคนอยู่กับผมนะครับ Best ิวนะครับผมวันนี้ได้อยู่เกม Cyberpunk 2077นะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตการอ่าปั๊มเงินแบบใหม่นะครับผมซึ่งผมคิดว่าน่าจะง่ายกว่าวิธีเดิมที่ผมเคยลงไว้นะครับโอเคเราไปดูกันเลยว่าทํายังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับคือเพื่อนๆต้องมีไอเทมที่มีจํานวนสี่ชิ้นขึ้นไปนะครับอยู่ในแบ็คแพ็คนะครับแต่ในกรณีนี้นผมแนะนําว่าให้เป็นอ ลองเป็นเฮลบูสเตอร์นี้ดูนะครับส่วนเฮลบูสเตอร์นี้หาได้จากไหนก็คือหาได้จากในแมปที่มันเป็นร้านขายยาอย่างเงี้ยก็ไปซื้อมานะครับสักสี่อันนะซื้อมาสี่อันปั๊บเนี่ยนะก็ออกมาเริ่มได้เลยที่เครื่องนี้นะครับ๋ผมทําให้ดูนะครับเดี๋ยวก่อนผมขอขายอันเดิมก่อนนะอันเดิมของผมนิดนึงนะเวนดอมันมีเงินอยู่สองหมื่นอ่าเดี๋ยวผมขายผมขายไปให้เหลืออยู่สี่อันก่อนนะครับ แล้วต้นแค่ประมาณสี่อันพอผมมีที่เขาขายสาวมที่แปดอันอ่ะมีอยู่สี่อันนะครับสักครู่นะรับรองว่าวิธีนี้จะทำให้เพื่อนๆรวยภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมก็นั่งทำไปนะครับเพราะว่าวิธีเก่าของผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะหลายขั้นตอนนะครับแต่อันนี้ไม่ไม่ยากเลยแล้วก็ทำได้ตั้งแต่ต้นเกมด้วยนะครับ อย่างแรกเลยก็อย่างที่ผมบอกว่าไปซื้อไอตัวเมด i c a l มานะครับก็คือไอตัวที่เป็นเม็ดคิดเมื่อกี้นะครับอย่างที่สองคือให้เราหาดอปพอดนะครับก็คือเป็นไอตัวเครื่องอย่างเงี้ยครับเครื่องอย่างเงี้ยนะอ่าดอปพอยต์ Point, ไม่ใช่ดอปพอดดอปพอยต์นะครับผมทษทีนะครับโอเคแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มในขัน้นตอนต่อไปนะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับรบกวนกด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับอยากให้ทุกคนรู้ว่าการ subscribe ของทุกคนเนี่ยนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยมาสําคัญต่อตัวผมมากทําให้ผมมีกําลังใจนะครับที่จะคิดคอนเทนต์ใหม่ๆและทําคลิปเทคนิคต่างๆให้ได้รับชมกันอีกในอนาคตนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาดูนะครับผมเอาละเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับโอเคหลังจากที่เราได้ตัวไม่คิดมาแล้วนะครับ4อันนะอย่างที่ผมบอกนะครับ สำหรับสำหรับแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับให้เรากดปุ่มปุ่มขายครับกดที่มันกดแล้วมันจะขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เลื่อนเครอร์เซอร์ตัวเคอร์เซอร์สี่เหลี่ยมนี้นะครับให้เลื่อนไปที่ไอตัวที่เราอยากจะก๊อปปี้นะครับเราจะก๊อปปี้ของให้ได้มากๆแล้วเอามาขายร้านวิธีนี้คือการทําอย่างนี้นะครับก็คือเราเลื่อนมาที่เคอร์เซอร์นี้นะครับเรากดขายนะครับ แล้วก็ยังคนกดขายค้างไว้อยู่ไม่ว่าคุณจะกดปุ่มปุ่มขายขอยงคุณจะเป็นปุ่มอะไรถ้าสมุนใน Xbox จะเป็นปุ่ม A ถ้าเป็น PlayStation จะเป็นปุ่ม X นะครับก็ถ้าเกิดเป็นเพลเนี่ยให้ X ้ค้างไว้นะครับพออค้างไว้นี่ครับให้เราเลื่อนไปที่เกือบสุดนะครับในขณะนี้เรายังกด X ค้างอยู่นะตอนนี้ผมยังกด X ค้างอยู่นะครับกดสี่เหลี่ยมตึง่งมันจะเป็นการเหมือนกับว่าเปิดหน้าจอเนี่ยอัตโนมัติเพราะว่าเราเลื่อนเคอร์เซอร์ไว้ที่ตัว ของที่เราจะขายนะครับมันก็เลยเบิ้ลหน้าจอขึ้นมาอีกทีนึงนะครับก็ให้เราเลือกไปอเหมือนเดินไครับเลือกไปที่สามนะครับอย่าก,กดที่สี่นะที่สี่ไอเทมมันจะไปอยู่เขาหมดเลยนะครับผมกดที่สามปับ๊บอ่ะเราจะเห็นแล้วว่าหลังจากที่เราขายไปเนี่ยตอนแรกเราซื้อมาสี่ตอนเนี้ยฝั่ง้ังค้ามันมีอยู่หกนะครับให้เราซื้อคืนมานะครับผมหกอันเลยนะครับมันบอกว่าห้าพันสี่จริงๆมันไม่ถึงหรอครับ เนี่ยไม่รู้มันบักอะไรของมันนะครับที่จริงรถไปนิดเดียวเองนะครับผมก็ไม่ต้องสนใจเรื่องนี้ผมผมจะไม่สนใจเรื่องนี้นะผมจะดาเนินไปที่ว่า Co อปปี้ของอยังไงนะครับผมแล้วก็ขายยังไงเนาะคราวนี้อ่ะเป็นห้านะครับกด X ค้างไว้นะแล้วก็เลือกเคอร์เซอร์นี้อย่าไปไว้ไว้ตรงนี้อย่าไปไว้ตรงนี้อย่าไปไว้ตรงนี้ให้เอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วกดปุ่ม X ค้างนะครับใน p พ a y s t a t i o n ถ้าเกิดเป็น Xbox กด A ถ้าเป็น PC ผมไม่สร้างจริงๆนะครับก็กดก็กดปุ่มที่คุณจะขายแหละค้างไว้นะครับผม โอเคเลื่อนมาที่ห้านะครับแล้วก็กดระหว่างนี้นะกดเอก้างไว้แล้วเอานิโป้งเนี่ยกดสี่เหลี่ยมนะครับมันก็จะขึ้นมาอีกนะครับก็แบบเหมือนเดิมเอก้างไว้นิโป้งกดสี่เหลี่ยมนะครับผมเขาเนี้ยมันกลายเป็นสิบแล้วนะครับเมื่อายเป็นสิบแล้วก็แบ็คบายแบ็คมาเหมือนเดิมนะครับสี่เหลี่ยมอ่ะรอนนี้ก็เหมือนเดิมครับเอก้างไว้นะครับเลื่อนมาที่เก้านะครับเลื่อนมาที่เก้าอีกทีนึงนะครับเอก้างไว้ตลอดนะครับอย่าปล่อยนะสิบแปดแล้วนะครับผม อเ,อเพื่อนๆพอจะเห็นภาพหรืยอยังครับน่จาจะพอเห็นภาพแล้วคราวนี้ก็อ่ะเหมือนเดิมนะครับเอกค้างไว้นะ17เอกค้างไว้นะนี่เอาเอาไอา้ปลายนิป่งของพวกมึงอ่ะกดสี่เหลี่ยมอีกทีนึงเออคราวนี้ก็กดบ u y b a c กนะครับตอนนี้34แล้วนะครับผมที่จริงราคาเนี่ยซื้อคืนมาน30,000กว่าแต่เรามาดูจริงเห็นไหมมันลดไปประมาณ3,000เองนะครับ ไม่รู้มันบั๊กหรืออะไรนะแต่ตอนนี้ก็รีบใช้กันก่อนนะครับตอนนี้มันจะแก้เนาะก็เหมือนเดิมนะครับคราวนี้ไปที่สามสิบสามกดเอค้างไว้แล้วกดสี่เหลี่ยมนะครับเอค้างไว้แล้วก็กดสี่เหลี่ยมกลายเป็นห้าสิบกลายเป็นหกสิบหกละโทษทีครับอะคราวนี้แล้วก็ซื้อขึ้นมาหกสิบหกนะครับเหมือนเดิมเอค้างไว้ ide, นะครับไปที่หกสิบห้าก่อนอ่าก่อนจำนวนแม็กซิม,มัม ลบหนึ่งนะครับก็คือหกสิบหกก็ลบหนึ่งไปก็เลยหกสิบห้ากดสี่เหลี่ยมขายนะครับแล้วก็ยังปล่อยอย่าปล่อยเอกนะในการที่กดขายนี่คือคุณต้องกดเอกค้างไว้อยู่นะนะครับอ่ะกลายเป็นร้อยสามสิบนะครับคราวนี้กลายเป็นร้อยสามสิบปั๊บเนี่ยก็กดตรงนี้อีกทีหนึง่งอืมเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มาขายต่อนะครับก็อ่ะอันนี้มันยากก็เลื่อนไปที่เคอร์เซอร์นี้เลยแล้วก็กดถอยหลังมาหนึ่งแล้วก็กลับไปตรงนี้กดเอกค้างเหมือนเดิมนะครับกด สี่เหลี่ยมขายนะครับคราวนี้เ,เวนดอร์เนี่ยมันจะเหลือเงินอยู่แปดพันเดี๋ยวผมดูก่อนนะมันพอหรือเปล่าวะแปดพันให้เราขายประมาณนี้นะครับมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ซื้อขึ้นมาใหม่ร้อยสามสิบอัน ผมจะก๊อปปี้เออด้วยนั้นผมพลาดอะไรไปวะมันจะต้องมันจะต้องได้นี่ดิมันจะต้องได้ดอไดเอ่ออีกค้างนะแล้วก็ร้อยสามสิบใช่ปะ่ะเอาไปสักเออเจ็ดสิบอืมอ่ะกลายเป็นร้อยเก้าเก้าอันละคราวนี้ร้อยเก้าเก้าอันปั๊บเนี่ยนะเก้าเหมือนเดิมครับซื้อคืนอืมคราวนี้มันจะดูปิเคลไม่ได้แล้วเพราะว่าเหมือนกับว่ามันจะเกินนะครับคราวนี้ก็ให้เราเริ่มสูก่กระบวนการการโกงมันได้แล้วนะครับผมอ่า ให้เราขายรอบแรกสักแล้วแต่เพื่อนๆเ,เลยครับสักร้อยเก้าสิบเราขายอย่างนี้ร้อเยเก้าสิบสองอะไรก็ได้อ่ะป้ามเราก็เหลืออยู่เจ็ดอันนะครับแล้วก็ออกมานะครับเราได้เงินมาหมื่นเจ็ดนะครับผมหลังจากที่การเราทําการ Co ปปี้ไปเนาะคราวนี้เราก็วิธีทําให้เงินเนี่ยมันคืนสู่ล้านค้าหรือว่าไอ้ดอกพอยต์เนี่ยนะครับก็คือเราก็กอเวลาไปยี่สิบชั่วโมงนะครับก่อไปข้างหน้ายี่สิบสชั่วโมงนะ แล้วก็วนรูปเดิมเลยนะครับผมก็เข้าไปที่ดอปพอยส์นะเข้าไปที่เมดิซีนะครับหรือคนอื่นมีของมีค่าที่มันราคาสูงกว่านี้ใช่พวกจังหรืออะไรที่มันเป็นแบบเหรียญพระแม่สีทองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแต่ขอให้มีสีอันขึ้นไปนะครับสองอันมึงดูพิเคตไม่ได้นะนะครับผมคราวนี้เหมือนเดิมกดเอก้างนะครับแล้วก็เอง,องคงเอก้างอยู่นะไปที่หกดสี่เหลี่ยมนะครับอย่าปล่อยเอกนะครับแล้วก็กดเหมือนเดิมอ่ะ ถ้าคุณกดแล้วของมันไม่เด้งมันไม่เด้งเข้าก็แปลว่าคุณปล่อยเอกอน,นะครับโอเคอ่ะเอกค้างเลื่อนไปที่สิบเอ็ดยังคงเอกค้างอยู่นะสี่เหลี่ยมนะครับยังคงเอกค้างอยู่สี่เหลี่ยมนะครับอืมโอเคก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะแล้วก็มาแยกขายเอาตอนหลังๆตอนที่ตอนที่เม็ดคิดเนี่ยมาเริ่มสูบประมาณสักสองร้อยอันแล้วเนี่ยก็มาขาย ให้ขายไปสักร้อยเก้าสิบห้าอันให้เหลือห้าอันเรามาปั๊มต่อก็แหละนะครับหรือจะเหลือมากกว่าน,นั้นก็ได้นะครับเผื่อบ,บางคนจะได้เร็วอาจจะอาจจะเป็นวิธีที่เร็วนะั้นเหลือสักยี่สิบอันมันจะได้แบบไม่ต้องมาปั๊มตั้งแต่หลักหลักหน่วยอะไรเงี้ยเนาะโอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้แบสนิวไปก่อนเจอก,กันในคลิปหน้าสวัสดีครับ